สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้ ห่านงอกหรือพญาวานร บานหลายดอกเลย สวยจังเลย ลืมสรรพคุณของพญาวานรไปเลยนะคะ ทั้งๆที่เคยทำคลิปเกี่ยวกับสรรพคุณของพญาวานรไว้เมื่อประมาณ สาม ปีที่แล้วค่ะ เป็นยาครอบจักรวาล โดยเฉพาะ ผู้ป่วยเบาหวาน ความดันสูง ตับไต รวมไปถึงผู้ป่วยที่เป็นโรคมะเร็งด้วยค่ะ น่าเหลือเชื่อ จะต้องรีบตัดไปปลูก แล้วจะเลี้ยงให้งามเลยค่ะ จะเก็บใบกิน มีประโยชน์มากๆ อย่าลืมหามาปลูกนะคะ จุดประสงค์ที่เปิดช่องนี้มา แรกสุดค่ะ อยากจะลงคลิปที่เกี่ยวกับพูดเรื่องในอดีต แต่ว่าเคยลงคลิปที่เกี่ยวกับการที่พูดเรื่องนั้นเรื่องนี้มา โอ้หลายคลิปนะคะ ลงติดต่อกันมา มากกว่า สิบ สิบ คลิป แต่ผลปรากฏว่าไม่มีใครเข้ามาฟังเลย ที่ไม่มีใครเข้ามาฟังนั้น อาจจะเป็นข้างนอกมีหมอก ภาพก็เลยเป็นมัวมัวแบบนี้ ขอถ่ายเป็นอยู่ในมุมตั้งนะคะ เพราะว่าถ้าหากถ่ายมุมขวาง ภาพจะมืดมากๆเลย จะพูดถึงเหตุผลที่ทำช่องนี้นะคะ จุดประสงค์ครั้งแรกสุดที่เปิดช่องนี้ คืออยากจะเปิดเอาไว้ลงคลิปที่เกี่ยวกับพูดเรื่องต่างๆในอนาคต โอ้ไม่ใช่ค่ะ พูดเรื่องต่างๆในอดีต ข้างนอกมีหมอกหนามากๆ ถ่ายมุมขวางไม่ได้เลยค่ะ ภาพจะออกมาดำดำ แต่ถ้าหากถ่ายวิดีโอในมุมตั้ง ภาพจะชัดกว่าค่ะ ก็ยังเป็นดอกห่านงอกหรือดอกของพญาวานร สมุนไพร จัดเป็นผักสมุนไพรมีสรรพคุณครอบจักรวาลนะคะ วันนี้จะมาเล่าให้ฟังว่าวัตถุประสงค์จุดประสงค์ที่เปิดช่องนี้คืออะไร แรกสุดเปิดช่องนี้เพราะอยากจะลงคลิปที่พูดเรื่องในอดีตตั้งแต่เด็กๆ จนถึงปัจจุบันค่ะ ก็ลงคลิปที่พูด เพราะปกติเป็นคนที่ชอบพูดนะคะ เป็นคนที่ชอบพูดมากๆเลย แต่ว่าเวลาทำคลิปพูดก็จะติดๆขัดๆแบบนี้แหละค่ะ ก็ลงคลิปเรื่อยมา ช่องนี้เปิดมาได้สามเดือนแล้วนะคะ ลงคลิปพูดนี่แหละค่ะ ทั้งเรื่องในอดีตแล้วก็ในทุกอย่างที่พบเห็นที่อยากจะทำคลิป ลงมาประมาณเกือบยี่สิบคลิปแล้วนะคะ เกือบยี่สิบวิดีโอ ไม่มีใครเห็นแล้วก็ไม่มีใครเข้ามาชมเลย เพราะว่าลงคลิปแต่ลงคลิปมาสิบเกือบยี่สิบคลิป สรุปไม่มีใครมองเห็น ไม่มีใครมาเยี่ยมเลย ในที่สุดปิดคลิปเหล่านั้นเป็นส่วนตัว คราวนี้ <laughs> เปลี่ยน เปลี่ยนจุดประสงค์แล้วค่ะ จะไม่ลงคลิปพูดอย่างเดียว จะลงคลิปอื่นๆ ทั่วๆไปที่อยากจะลงนะคะ อย่างเมื่อวานนี้ก็ลองลงคลิปดอกพญาวานรนี่แหละค่ะ ต่อไปช่วงหน้าเก็บเห็ดก็อาจจะลงคลิปเก็บเห็ดบ้างนะคะ แต่ว่ากลัวจะไปซ้ำกับช่องอื่น เพราะว่ามีช่องที่เก็บเห็ดอยู่แล้วช่องแรกนะคะ เป็นช่องที่เก็บเห็ดค่ะ ส่วนหน้าปกทำไมออกมาเป็นแบบนั้น ก็เนื่องจากว่าแสดงตัวตนยังไม่ได้ เพราะว่าลืม password ค่ะ ภาพหน้าปกมันจะเปลี่ยนไม่ได้นะคะ ถ้าหากเราไม่แสดงตัวตนถึงจะเข้าไป YouTube Studio ได้ก็ไม่สามารถที่จะเปลี่ยนหน้าปกที่เราทำขึ้นมาได้ค่ะ หน้าปกก็ออกมาอย่างที่เห็นค่ะ ต่อไปจะพยายาม คือถ้าลูกสาวว่างวันไหนก็จะให้ลูกสาวค่ะ ทำเรื่องแจ้งไปว่าลืม password เคยทำมาแล้วนะคะ เพราะว่าอีกช่องหนึ่งนั้นลืม password ถึงสองครั้งเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ ทุกคนจะต้องจด password เอาไว้ให้ดีๆ ไม่งั้นแล้วยุ่งเลยค่ะ วันนี้ก็จะพามาดูพืชผักที่ปลูกไว้ในอพาร์ตเมนต์ เป็นอพาร์ตเมนต์เล็กๆ อยู่กับลูกสาวอีกสองคนค่ะ ตำลึงนี้ได้เม็ดมาจากไทย กลับไทยทีไรก็จะเก็บเม็ดตำลึงเอามาปลูกโห ตำลึงต้นนี้สิบกว่าปีแล้วค่ะ งามมากเพิ่งจะเก็บไปหอบเริ่มเลย แล้วยังมีกระถิน กระถินนั้นไม่งามเพราะว่าไม่มีระเบียงที่จะเอากระถ <laughs> ยกกระถางออกไปวางข้างนอกค่ะ เพราะว่าอพาร์ตเมนต์ของเราเลือกที่ไม่มีระเบียง ถ้าเป็นอพาร์ตเมนต์ที่มีระเบียงเปิดประตูออกไปข้างนอกได้ค่ะ จะต้องเพิ่ม สามร้อย เหรียญค่ะ หมายถึงค่าระเบียงนะคะ ไม่ได้มันมันไม่จำเป็น ส่วนนั้นเป็นต้นกระติบข้าวหลายคนรู้จักนะคะ อันนั้นก็เป็นกระติบข้าวแต่นี่ไม่ออกดอก แล้วก็มีกระเทียม มีต้นหอม ส่วนนั้นเป็นพริก ขอให้เป็น Carolina Reaper ซึ่งเคยเป็นพริกที่เผ็ดอันดับหนึ่งของโลก ทุกวันนี้ลดลงเป็นอันดับสองสามแล้วค่ะ และนั่นก็เป็นย่านาง นี่เพาะจากเม็ด เม็ดเอามาจากไทยค่ะ ดีใจมาก ดูทุกวันเลย ดูทุกวันเลยย่านาง นู่นนะคะ เลื้อยขึ้นไปเกาะอยู่บนต้นพริก พริกต้นนั้น ที่ไม่ถอนทิ้งก็เพราะว่าย่านางเลื้อยไปเกาะดูสินะค่ะ เป็นเถาย่านาง ส่วนตรงนั้นจะเป็นหูเสือ หูเสืออยู่ด้านหลังอีกกอเบ้อเริ่มเลยค่ะ อันนั้นเด็ดยอดไปกินแล้วเสียดายยอดเอาไปปักไว้ในกระถางงอกขึ้นมางามมาก งามจริงๆนะนั่นค่ะ แล้วยังมีผักกาดสงสัยเมล็ดหล่นงอกออกมาเองมีต้นหอมด้วยค่ะ วันนี้ก็ <laughs> พาดูผักในอพาร์ตเมนต์ไปก่อน เพราะว่า เอาไว้ว่างๆค่ะ จะพาลงไปเดินข้างล่าง แต่วันนี้ก็จะลงไปเดินข้างล่าง ตั้งแต่ไปฉีดโควิด สิบเก้า วัคซีนโควิด สิบเก้า มา ยังไม่ลงไปข้างล่างมาห้าวันแล้วค่ะ หมอกหนาจะมองไม่เห็นฝั่งแมนฮัตตัน หมอกหนาที่เป็นเทาๆนั้นเป็นแม่น้ำค่ะ แม่น้ำอีสสายยาว ไว้พบกันใหม่ในวิดีโอต่อไปนะคะ ขอบคุณพี่ๆน้องๆที่สละเวลาเข้ามาชมคลิป ไว้พบกันใหม่ สวัสดีค่ะ